คุณผู้ชมคะช่วงนี้จะพาไปชมการมอบรางวัลผู้ประกอบการธุรกิจส่งออกดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ Prime Minister Export Award นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบ แล้วด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการทุกๆท่านนะคะ มิติใหม่ในการจัดรูปแบบครั้งนี้ก็คือเป็นแบบ Virtual Event ค่ะ เวทีเสมือนจริงแบบ New Normal ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมอบ สี่สิบสอง รางวัล พี เอ็ม Export Award สองพันยี่สิบเอ็ด ในรูปแบบ Virtual Event ให้ผู้ประกอบธุรกิจส่งออกดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ สามสิบ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการไทย
ปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย ทำให้ภาคการผลิตและบริการของประเทศมีความชะลอตัวลง รัฐบาลจึงมีนโยบายในการกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ รวมทั้งพัฒนาขีดความสามารถภาคธุรกิจ ให้มีความสามารถในการแข่งขันได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งในภาคการผลิตและบริการ ตลอดจนพัฒนาทักษะผู้ประกอบธุรกิจ ให้สามารถใช้ประโยชน์จากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินธุรกิจ รวมถึงสนับสนุนและกำหนดมาตรการในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและตลาด เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถขยายการดำเนินธุรกิจสู่ตลาดต่างประเทศได้
ด้านนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมเป็นทัพหน้าหนุนผู้ประกอบการส่งออกบุกตลาดโลกหลังโควิดคลี่คลายค่ะ
รางวัล พี เอ็ม Award ถือเป็นรางวัลสูงสุดของรัฐบาล ที่มอบให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจส่งออกดีเด่น เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจระดับประเทศ เพื่อประกาศเกียรติคุณให้เป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวางในตลาดโลก ถึงความสำเร็จและความทุ่มเทของผู้ประกอบการไทย โดยมีผู้ได้รับรางวัลแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รวมจำนวนทั้งสิ้น หกร้อยสามสิบแปด บริษัท เจ็ดร้อยสี่สิบห้า รางวัล ซึ่งล้วนเป็นตัวแทนความภาคภูมิใจของคนไทย ในการผลิตสินค้าและบริการที่ได้มาตรฐาน เป็นที่ยอมรับในตลาดต่างประเทศ